ชัดเจน สื่อดังตีข่าวคู่รักเตียงหักจากนี้เป็นแค่พ่อแม่ของลูก ยังคงเป็นประเด็นข่าวที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับครอบครัวของเจเจตรินกับปิ่นเกตมณี ที่รักกันอยู่ดีๆก็โดนชาวเน็ตจับโยงเป็นประเด็นข่าวเมาคู่รักขาเตียงหัก นักร้องยุค 90 หย่าภรรยา ซึ่งเรื่องดังกล่าวเป็นเพียงการคาดเดาจากชาวเน็ตยังไม่มีความจริงใดๆ จากปากของทั้งคู่ แต่ล่าสุดสื่อไทยรัฐได้เขียนสกู๊ปข่าวซึ่งมีภาพพร้อมข้อความระบุว่า คนไทยที่นิเซโกะยิ้มกับภาพน่ารักของครอบครัวสงกรานต์อิสระที่ประกอบด้วยอดีตสะใภ้คนเก่ง ปาลาวีบุญนาคกับเจเจตรินซึ่งเหลือสถานภาพพ่อของลูกๆที่มีกับอดีตภรรยาเกตมณี ที่ชัยรณรงค์สงครามหลังตกลงแยกทางกันด้วยดีแต่ใดๆคงต้องรอฟังความจริงจากทั้งคู่จะดีที่สุด